สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Robin nb411 นะครับ เก่าญี่ปุ่น ตัวนี้นี่เสื้อลูกนี่ให้ 95% เลยนะ ตัวนี้ประเก็นมันแลบนะ ผมก็เปลี่ยนใหม่ เดิมทุกอย่างนะครับ ยกเว้นครอบท่อ ครอบท่อนี่มันทับกันมาแตกนะครับ นี่ครับ ทับกันมาแตก ก็เปลี่ยนของมาเทนให้ใหม่นะครับ ที่เหลือก็เดิมหมดนะครับ หางอะไรนี่เช็คอาจจะระบีให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะไปรีวิวให้ดูนะครับนี่ถ่ายให้ลงให้ดูไปก่อน นี่ครับนวมนี่ก็เดิมนะครับ เนี่ยนี่ก็เดิมเดิมหมดนะครับ หัวเกียร์เดิมนะครับบางหญ้าเดิมนะครับ คาบูมิคุนี้คอยไฟเป็นอีเคดะ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ ทักแชทสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูอีกทีนะครับ เสื้อลูกนี่ให้ 95% เลยครับตัวนี้ ประมาณนี้ขอบคุณครับ